สบายดีผู้สาวน้อยสาวน้อยแถบบันไดเนี่ย โอ้สาววังข้ามอีกแล้ว แม่นเคยเจอกันบ่จักเนาะ อ้ายเคยถามตัวบ่ เนาะถามว่าอยู่วังข้ามเนี่ยเนาะ <laughs> เออน้อยอ่าสุมนทองเพิ่นว่าเคยเห็นไลฟ์สดอยู่ตอนนั้น อันอ่าน้อยจำปาเนาะผู้เลขยี่สิบห้ามาแล้วก็มีมอน คำมณีวงศ์ อ้าลูกค้าหลายแท้ว่า เอ้า อ่า <laughs> เดี๋ยวผมยังไปเอาเครื่องแป๊บนึง เครื่องห้าสิมาฮอนในคนคือนั่นแหละ อันดิ เครื่องที่ฝากมานะ ก่อนสิมาฮอดแม่นง่ายเด้นี่ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด เอาให้เดี๋ยวเดี๋ยว มันไปลงทางมันบ่ <laughs> เห็นบ่ไปลงทางมันบ่ลงลงน้ำท่าไปได้เบิ่งนี้น่ะ เออ ก็จะเอาอันนั้นมาเออมาแต่บ่แก้วแต่อันนั้น โอ้หนักเด้ก่อนน่ะ อืม อืมเดี๋ยวละ ค่าฝากจ่ายแล้วเนาะ เออ เจ็ดสิบแปดสิบพันมันก็แล้วว่ะพี่น้องค่าฝากอันนี้นะ โอ้ขอบใจหลายๆเด้อสมหวังเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง เครื่องฮอดแล้ว เอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย อ่า เดี๋ยวไปถ่ายหัวมาเพิ่นเบิ่งก่อน ขอบใจขอบใจพี่น้องเอ้ย อ่ะบ่อยู่ได้ฮับเครื่องแล้ว พี่น้องบุญอยู่ให้เบิ่งอันนั้น เด้อ พี่น้องเห็นยังบ่ พี่น้องเห็นยังบ่ ให้คนผู้นึงแต่ว่าวันนี้บุญอยู่เว้าบ่แม่นว่าอ่าต้องมา อันนั้นยังดอกบุญอยู่เคยช่วยเหลือผู้นี้บุญอยู่เคยช่วย พี่น้องเห็นบ่ผู้ใดเบิ่งเบิ่งวิดีโอนี้คอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งเนาะ อ่าบุญอยู่เคยเห็นผู้นี้แล้วก็เคยไป เคยเอาอานาน้ำใจจากผู้ใจบุญไปให้เรา อ่า เอาไปให้เรา เอ้เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งอันน่ะ อันนี้บ่แม่นบุญโญบ่ได้อันนั้นหยังดอกเนาะให้พี่น้องเบิ่งซื่อ บุญโญเคยเคยช่วยเหลือแต่ว่าผู้เกี่ยวหากหากหากเฮ็ดโตเองนะ ทำตัวเองแบบกินเหล้า เนาะกินเหล้าแล้วก็ อ่าเครื่องที่เอาไปให้หั้นน่ะ เนาะบุญโญเว้าขอเว้าหน่อยหนึ่งเครื่องที่บุญโญเอาเอาจากผู้ใจใจบุญไปให้นะเป็นเครื่องนุ่งแด่แล้วก็เป็นของอยู่ของกินแด่เป็นอันมีแด่เป็นข้าวสารแด่เอาไปให้ เอาไปขาย บุญโญจนหมดศรัทธาเลยบ่ฮู้ว่าสิอ่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็น่าจะเอาไปขายในที่บ่เห็นเนาะธรรมดาถ้าเอาปะไว้เรือนนั่นน่ะ ถ้าเอาปะไว้อันน่ะเรือนบ่อนที่บุญโญไปไว้ให้มันต้องอยู่หั้น อ่าพี่น้องจื้อได้เนาะจื้อได้บ่ตอนนั้นบุญโญไปตัดผมให้ อ่าบุญโญไปแท้นวดให้ อ่าบุญโญไปอาบน้ำให้ เอาของอยู่ของกินไปให้ อ่าคนผู้ไหน ตอนนั้น แม่นได้บุญไอเป็นเดียวเนาะบุญโยก็ว่าได้บุญแต่ว่าอ่าบุญโยก็ช่วยดำใช้อ่าช่วยใดเท่าที่ช่วยได้ เนาะช่วยเท่าที่ช่วยได้ อ่าบุญโยเคยเอาน้ำใจจากผู้ใจบุญ อ่าไปให้เนาะแต่ว่าคลิปนั้นที่บุญโยถ่ายอ่าคิดว่าสิถ่ายแล้วก็ อ่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แบบแบบความภูมิใจของเฮาที่เฮาเคยไปช่วย อ่าอ่าความภูมิใจของเฮาที่เคยเอาไปให้ เนาะบุญโยอยากถ่ายทอดออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่าบุญโยได้เฮ็ดแท้เนาะได้เอาไปให้แท้ อ่าแต่แต่พ้นที่ใดพี่น้องแต่พ้นที่ใดผู้เกี่ยวกับ กับ กับเฮ็ดให้บุญโยต้อง ต้องประหลาดใจแล้วก็ตื่นใจนะตื่นตื่นแบบบ่เคยเห็นมาก่อน เนาะบุญโยเอาผ้าไปให้ บุญโยซื้อแฟบซื้อสบู่ไปให้ซื้อปลากระป๋องไปให้ ตื่น มือที่สองที่สามมา บ่เห็น เนาะแต่ว่าเบิ่งมื้อใดมื้อหนึ่งบุญโยสิพาพี่น้องไปอีกบัดหนึ่งเนาะ อ่าก็บ่เป็นหยังหรอกเราเฮ็ดของเราเองเราก็เราก็บ่มีทางเลือกเนาะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราเอาให้แต่เราก็บ่ได้คิดอ่าอันนั้นหยังหยังกับเราดอกเนาะ แบบแบบเรารู้สึกแบบ แบบสิ่งที่เราเอาไปให้เราคิดว่ามันต้องดีขึ้นน่ะนะ เนาะมันต้องดีขึ้นแต่ภายหลังเราเอาไปให้แล้ว รู้สึกแบบ เป็น <laughs> จั่งใดบ่รู้สิเว้า <laughs> เออตอนนั้นบุญโยเอาไปให้หั้นหลายคนก็ท่าเบิ่งเด้โอ๊ย หลายคนก็สิเว้าแหล้วเนาะกูสิท่าเบิ่งก่อนกูสิท่าเบิ่งอันน่ะอันน่ะบุญโยเอาเครื่องอันนี้ไปให้ก่อนสิยั่งบ่หรือบ่ยั่งบ่สุดท้ายก็เป็นคือเขาคิด เนาะ อ่าน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะจะมีหลายคนที่ที่ที่อ่านะเคยติดตามแล้วก็เคยเบิ่งบุญโยเนาะแล้วก็เว้าเรื่องลุงนั่นก็หลายคนก็เคยจะเคยช่วยลาว เนาะเคยช่วยลาวแต่ว่ามันก็การช่วยเหลือมันอาจจะ มันอาจจะบ่ บ่เป็นคือเขาคิดว่าซั่นซะเนาะอ่าเฮาทำตัวเฮาเองบ่เป็นหยังดีแล้วอ้ายสู้ๆขอบใจอ้ายพี่เดียวที่เป็นกำลังใจให้บุญโยมาตลอดเนาะบุญโยนบมือเดียวเนาะนบมือเดียวมือหนึ่งจับกองเนาะ <laughs> ขอบใจทุกคนแหละพี่น้องขอบใจทุกคนเนาะก็ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้าใจ อ่าที่ติดตามบุญโยได้เข้าใจ เนาะได้เข้าใจสิ่งที่บุญโยเว้าไปหั้น ภาพบุญโยยังมีอยู่ เนาะภาพภาพที่บุญโยไปตอนนั้นบุญโยยังมีอยู่ แต่ว่าวิดีโอตอนนั้นที่บุญโยเอาไป อ่าไปให้เนาะอ่าหลังจากเอาไปให้แล้วแล้วบุญโยไปถ่ายว่าสิถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่นแต่สุดท้าย แต่สุดท้ายบุญโยบ่กล้าให้พี่น้องเบิ่งย้อนว่า อ่า คิดตอนนั้นเนาะคิดตอนนั้นคิดว่าถ้าบุญโยเอาลงไปแล้วยาน คิดคิดว่าคิดตัวเองสิเนาะคิดว่ายานอันมีคนเว้าเว้าให้นะว่าโอ้กูส้มน้ำมึงเด้มึงเอาไปอะนะนี่คิดอะนะคิดตัวเองแต่ว่าอ่าทั้งหมดทั้งมวลแม่นเราเฮ็ดเองเนาะทั้งหมดทั้งมวลแม่นเราเฮ็ดเอง บุญโยยังคิดว่าโอ้คันถ้าเรา กลับโตเนาะถ้าเรากลับโตกลับใจว่า กลับตัวกลับใจว่าเออสิ่งที่ผ่านมาเคยเฮ็ดผ่านมาแล้วแล้วบัดนี้มีคนอ่าเขาเจ้ามามาแนะนำแล้วก็อันน่ะ อ่ามาเอาเครื่องเอาของไปให้อ่าอยากให้ตัวเองดีถ้าคิดได้แบบนี้นะแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันมันดีเด้ อ่า เราก็เว้ากับบุญยูได้ตอนนั้นนะเราว่าอ๋อดีแล้วดีแล้วโอ้ยไผสิบ่ฮู้ลุงไผสิบ่ฮู้ลุง อ่าเพิ่นเว้าอะนะคือเพิ่นสิคือเพิ่นสิบ่เฮ็ดคือเก่าหั้นแหละ อ่าเพราะลุงอยากได้อันเส้นเอ็นนะ อ่าอยากได้ไส้เอ็นนะอยากได้อันน่ะมามาอันน่ะปักเบ็ดปลาค่อนะ เนาะอยากได้มาปักเบ็ดปลาค่อนะบุญยูซื้อไปให้ อ่าอยากได้ผ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดสวน ว่าสิเฮ็ดสวนเฮ็ดอันน่ะอันนั้นมะเขือ ไอ้สวนมะเขืออยู่อันหน้าบ้านน่ะนะ อ่าไอ้วิดีโอเข้าใจในวิดีโอเนาะแต่บุญโยก็บ่ได้คิดอีหยังหลายดอกก็สร้างแหละมันมันเป็นเรื่องของเขาบ่แม่นเรื่องของเฮานะเฮาก็ช่วยได้เท่าที่เฮาช่วยได้อะแหละ เออว่าซั่นซะ เออซื้อไปให้สุดท้ายบ่เห็นหยังพี่น้อง <laughs> สุดท้ายก็ มื้อใดมื้อนึงมื้อใดมื้อนึงเอา เอาเครื่องเอาของอันแนวที่จำเป็นไปให้เราตืมเนาะเอาเครื่องนุ่งบ่เอาหยังเออเราสิเอาไปขายหรือเราสิเอาไปแลกเหล้าแลกหยังก็เรื่องของเราซะ อันนี้เว้าเว้าความมืดเนาะเนาะเว้าความมืด เอาผู้ใดติดตามบุญโยอยู่ตั้งแต่อ่าตั้งแต่บุญโยอันน่ะ อันน่ะ อันเล่าเรื่องนี้มานะกดเลขสาวหามาให้บุญโยเบิ่งผู้ใดที่ อ่าฮู้และเข้าใจนะ อ่าได้ค่ายเครื่องดีแท้อนุสิทธิ์เนี่ย
เอายังไงบุญยุ เอาอย่าง
มาเอาเครื่อง เอายังเอาเครื่องเนี่ย เออ สบายดีผู้สาวน้อยสาวน้อยแถบบันไดเนี่ย โอ้สาววังข้ามอีกแล้ว แม่นเคยเจอกันบ่จักเนาะ อ้ายเคยถามตัวบ่ เนาะถามว่าอยู่บางข้ามเนี่ยเนาะ <laughs> เออน้อยอ่าสุมนทองเพิ่นว่าเคยเห็นไลฟ์สดอยู่ตอนนั้น อันน้อยจำปาเนาะผู้เลขสาวห้ามาแล้วก็มีมอน คำมณีวงศ์ อ้าลูกค้าไล่แถวว่า เอ้า ไอ้ก๊อฟ มายังพี่ ฮะ โอ้คิดว่าเป็นผู้ใดหรอกโอ้บ่ทักทายซื้อ เอฟ ซี อ่ะ <laughs> อ่าตัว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 พ่อไปยังไหมเนี่ย ยังฟ้ามาลงพี่นะ โอ้ ไปใส่ตรงหิ้วอันนั้นแล้วเนาะ โอ้ เอฟ ซี บ่ทักทายบ่ได้แล้วออกบ่ได้สำนักรถนี่นะ รถยังออกบ่ได้อยู่ รถซ้ำล้อออกบ่ได้เดี๋ยวเขาก็จะเอารถคันนี้ออกก่อน
คุณโยมมาเอาเครื่องหน่อย
แม่นมาเอาเครื่อง เครื่องก็จะฝากมาบริจาคมาซั่นดิ ซื้อเอ่ยส้มวัง ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ มาแม่มาเข้ากองนำกันน่ะ มาแม่ <laughs> แกงว่าลึงๆ <laughs>
ไอ้มือได้หรอเครื่องค่ะ
เออ
ฟ้ามาแต่วันที่ต้อง
ข่อยยังฟ้ามาเตรียมวันที่สิบเจ็ดฮะสิฮอดเมื่อวานนี้นึง มันเป็นคือซาเนาะ ยังออกบ่ได้ <laughs> เอฟ ซี กินหมูปิ้งอะไรไอ้เป็นเดียว <laughs> เอฟ ซี กินหมูปิ้ง บ่แน่ใจว่าเฮาออกได้บ่เบิ่งกันเด้อ น่าจะออกบ่ได้ดอก เออ สุกเอาให้เด้ขอบใจขอบใจ เอาเครื่องเนอะ เอาเครื่องฝาก ขอบใจ โอ้ สาวไสยบุรี ตอนนี้อายุบานบ่แม่นแล้วส้มแพงสุก Bounyoo อยู่บ้าน ว่าหยังเนาะ Bounyoo มาเอาเครื่อง ผู้สาวไข่เหล็ก เอาเครื่องมา มาเกียงกิโลละสาวพันกีบ อากาศนี่ดีเนาะบ้านอายมาแล้วอากาศดี ประมาณแท้ เสียน เออ Bounyoo ลืมบอกไปพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่อ่านะอยาก อยากร่วมเนาะอยากร่วมบริจาค อ่าอยากมีส่วนร่วมในการบริจาคอ่าเครื่อง ก็สามารถติดต่อหา Bounyoo ได้เนาะหรือทักหาทางเพจเลย พี่น้องเนาะทักหาทางเพจเลย ทักหาเพจเลย Bounyoo สิอ่าเอา นำแล้วก็เอาไปบริจาคต่อว่าซั่นซะ เอาขอบใจขอบใจพี่น้องเอ้ย Bounyoo เอาเครื่องมาฮอดแล้วฮอดเฮือนแล้ว บ่หนาวบ่อาย บ่หนาวก็อยู่ไสยะบ่หนาวมื้อนี้ เอาขอบใจเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆ อ่า Bounyoo เป็นคนบ้านใหญ่เนาะ <laughs> ขอบเอ่อ Bounyoo ได้ยินเสียงเพลงแล้ว Bounyoo สิขออนุญาตอ่าจบไลฟ์ไปก่อนเอาไว้มื้อหน้าเดี๋ยวเราค่อยอันน่ะอันนั้นใหม่เนาะเดี๋ยวไลฟ์สดใหม่ Bounyoo เอาสิเอาเครื่องเข้าไปไว้ก่อน นี่ อ่า